สวัสดีค่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับเตยอีกแล้วนะคะ ก็เตยจะมารีวิว ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเส้นผมนะคะ ที่เตยใช้แล้วก็วิธีที่เตยดูแลรักษาเส้น ผมต่อที่เตยไปต่อมาได้ ประมาณเกือบ1เดือนได้แหละ ก็ถือว่าสภาพยังคงดีอยู่นะคะ ยังไม่หลุดสักช่อเลยซึ่งภูมิใจมากนะคะเพราะปกติแล้วเดี๋ยวที่เคยต่อมาเนี่ย ยังไม่ถึงเดือนเลยก็มีการหลุดของช่อเส้นผมแล้วนะคะ ซึ่งครั้งนี้ที่ไปต่อเนี่ยยังไม่หลุดสักช่อเลยก็ โอเค วันนี้เตยจะมาบอกวิธีกันนะคะ ก็ไปเลยมาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกก็คือการสระผมใช่ไหมคะการสระผมของเตยก็คือจะใช้แชมพูอยู่สองตัวด้วยกันนะคะ ที่ใช้เป็นประจำซึ่ง เนื่องจากคนที่ต่อผมเนี่ย เราต้องดูแลรักษาหนังศีรษะให้แบบ ขั้นสุดอะเพราะว่าหนึ่งเลยการต่อผมเนี่ยมันก็มีการล้างหนังศีรษะเราใช่ไหมคะก็จะทำให้หนังศีรษะเราอ่อนแอ แล้วก็เกิดรังแคขึ้นอะไรอย่างงี้ก็ คนต่อผมนะคะ ต้องดูแลเรื่องหนังศีรษะให้ดีที่สุดนะคะ ซึ่ง การดูแลรักษาให้ดีที่สุดก็คือการใช้แชมพูของ แชมพูที่รักษาหนังศีรษะโดยตรงนะคะ ซึ่งเตยใช้ของแบรนด์ Lush อะไรสักอย่างเนี่ยคือขออภัยที่อ่านชื่อแบรนด์ไม่ถูกนะคะ ก็ เตยใช้แบรนด์นี้นะคะ ก็เป็นอันเนี้ยมันเป็นแบรนด์ที่เตยไม่แน่ใจว่าเป็นแบรนด์ของประเทศอะไร แต่ว่า ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะมีโด่งดังในเกาหลีเลยนะคะ คือเป็นแบรนด์ที่ แบรนด์แชมพูเกี่ยวกับรักษาหนังศีรษะที่ได้อันดับหนึ่งนะคะ ได้อันดับหนึ่งของประเทศเกาหลีเลย อันนี้ก็เขียนไว้เลยนะคะว่า ได้อันดับหนึ่งภายใน2ปีได้อันดับหนึ่งเลยเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษาหนังศีรษะนะคะ ก็อันนี้เตยเลือกเป็นสูตรสาหร่ายมานะ ก็ อันนี้เตยอาจจะยังลองใช้ได้ไม่นานพอสมควรนะ แต่เตยรู้สึกว่า มันทำให้หนังศีรษะเราไม่แห้งจนเกินไป เหมือนแบบว่าโอเค รักษาความชุ่มชื้นให้กับหนังศีรษะของเรานะคะ ซึ่งดีมากๆ แต่ข้อเสียเดียวคือราคาแพงมากๆนะคะ ราคาแพงมาก คือแบบ ขวดเนี้ยเตยซื้อในโอลิฟยางนะคะ ราคา 24,000 วอน ซึ่ง ราคาสูงมากอะแต่ว่าโอเค เราก็ต้องดูแลรักษาหนังศีรษะเราให้ดีนะคะ ถึงแม้ว่าคนจะไม่ต่อผม คนที่มีปัญหาเรื่องรังแค เรื่องปัญหาเรื่องเกี่ยวกับหนังศีรษะก็สามารถใช้ได้ค่ะอันนี้เป็นครั้งแรกที่เตย เพิ่งใช้ลองใช้แบรนด์นี้นะ ก็ถือว่าใช้ก็ ประทับใจอยู่นะคะ ก็ นี่แบรนด์นี้ แต่เตยมีความรู้สึกว่ากลิ่นมันจะเหมือน กลิ่นเหมือนแชมพู สมุนไพรบ้านเราอะค่ะ ก็เตยคิดว่ามันก็น่าจะเทียบกับ แชมพูสมุนไพรบ้านเราแหละ สมุนไพรที่แบบเกี่ยวกับรักษาหนังศีรษะอะค่ะ ก็ ใช้ได้เหมือนกัน ส่วนตัวที่2นะคะ เชื่อว่าหลายคนก็เคยเห็นนะคะ ก็คือเป็นของ L'Oreal Paris นั่นเองก็คือตัวเนี้ย ซึ่งตัวนี้ก็เนี่ยขนาด <laughs> แบบตัวผลิตภัณฑ์อะยังมีภาษาไทยเลยแสดงว่ามันคงเอาเข้านำเข้ามาจากของไทยแหละ แต่ก็โอเค ซึ่ง ผมเตยเป็นคนที่ผมแห้งเสียจากการทำสี การกัด สีมา การฟอกสีผม การยืดผมมาเยอะใช่ไหมคะ ซึ่งตัวเนี้ยมันก็สามารถช่วยบำรุงผมให้ ผมเราอะดูนุ่มมากขึ้น ดูสลวยมากขึ้นนะคะ เตยก็จะใช้ตัวนี้ของ L'Oreal กับตัวนี้นะคะ ใช้สลับกันนะคะ ก็ จะอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็จะใช้ตัวนี้ประมาณ2วันนะคะ 2วันครั้งแล้วก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เพราะว่า ก็สลับกันไปด้วยความที่หนึ่งเลยอันนี้แพง <laughs> อันนี้แพงด้วยก็ไม่อยากใช้ทุกวันนะคะ ส่วนขั้นตอนที่2นะคะก็คือครีมนวดผมในซึ่งสำคัญมากๆสำหรับคนต่อผมนะคะ เพราะว่า ต้อง ให้ผมต่อเราอะ มีความนุ่มสลวยอะเพราะว่าถ้าเราไม่ใช้อะถ้าเราไม่ใช้ครีมนวดผมหรือทรีทเมนต์อะไรอย่างเงี้ย มันจะพันกันได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ซึ่งคนต่อผมเนี่ยค่อนข้างสำหรับคนต่อผมค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียวนะคะ ขั้นตอนนี้คือครีมนวดผมนะ ซึ่งเตยจะมาแนะนำตัวนี้นะคะ เป็นของ มิชาเซนนะคะ เป็นของแบรนด์เกาหลีนั่นเอง ก็คิดว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นมาผ่านตากัน เตยไม่แน่ใจว่าตัวนี้ที่ไทยมีขายไหมนะคะ แต่ว่าตัวนี้เตยตั้งแต่เตยมาเกาหลีมา2ปีที่แล้วอะเตยใช้ตัวนี้มาจนถึงปัจจุบันอะคือหลายหลอดมากอันนี้น่าจะมีเกินน่าจะ10หลอดได้แล้วอะคือ มันหอมมันกลิ่นมันหอมมากแล้วก็นุ่มมากๆตัวนี้ใช้แล้วผมนุ่มเลยนะคะ ก็ ดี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 10 10 10 10 10ไปเลยนะคะตัวเนี้ยเตยให้คะแนน10 10เลย <laughs> ส่วนอีกตัวนะคะที่เตยก็ชอบเหมือนกันนะคะ เป็น แบรนด์ Avocamo นะคะ เป็นแบรนด์ Avocamo ตัวนี้ก็ อันนี้ก็กระปุกที่2เหมือนกันซึ่งอันนี้ก็จะหมดแหละ คืออันนี้มันจะเป็นทรีทเมนต์เนื้อเข้มข้นเหมือนกันนะคะ ก็ อันนี้เตยเห็นใน Facebook นะคะ เตยเห็นโฆษณาใน Facebook เป็นคนแบบผมเสียมากๆ แล้วพอเขาใช้ตัวเนี้ยร่วมกับหวีของเขาอะ ร่วมกับหวีของเขาใช่ไหมแล้วแบบว่าผมจะแบบ ลื่นมากๆซึ่งไม่จกตาจริงๆ ตัวนี้ก็ถือว่า ค่อนข้าง ให้ความนุ่มลื่นสำหรับเส้นผมพอสมควรเลย ซึ่ง ไม่จกตาตัวนี้แบรนด์นี้นะคะ ก็ Avocamo ดีมากดีมากดีดีดีเท่ากับตัวเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ว่าจะแตกต่างกันที่กลิ่นนั่นเองนะคะส่วนอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ ที่เตยเคยเห็นในทวิตผ่านๆว่ามีการแบบ แชร์กันเยอะมากนะคือตัวนี้นั่นเองนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ก็หลายคนน่าจะเคยเห็นกัน เคยเห็นใช่ไหมใน Twitter อะที่มันจะดังๆอยู่สักพักหนึ่งอะมันคือแบรนด์ ซึบากิอ่ะซึบากิซึบากิซึบากินะคะ ก็เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนั่นเอง ซึ่งแบรนด์นี้ก็ใช้มาบ่อยนะ แชมพูอะไรเครื่อง conditioner ก็เคยใช้อะไรเงี้ย ก็ดีพอสมควร อันนี้ก็คือสองตัวเนี้ยแต่ว่าเทียบเท่ากันเลยนะคะ แล้วตัวนี้แต่ตัวนี้จะมีความหอมกว่ากลิ่นที่หอมกว่านะคะ ก็ ตัวนี้ก็ใช้ อันกระปุกที่สองแหละ อันนี้ยังไม่ได้เปิดเลย อันนี้อันใหม่แบบ spare ไว้เผื่อสองอัน เผื่อสองอันหมดอะไรเงี้ย ก็เอาอันนี้มาใช้นะคะ โอเค ก็จบไปสำหรับครีมนวดผมนะคะ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลยค่ะทำให้ผมเรานุ่มขนาดนี้ก็คือ ครีมนวดผมเนี่ยคือสำคัญที่สุดนะคะ ต่อไปนะคะก็พอหลังจากที่เราสระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะ ต้องใช้ต้องมีแบบการบำรุงอีกนะคะ ยังไม่จบเท่านี้นะ ก็คือขั้นตอนมันจะเยอะมากสำหรับคนที่ผมเสียแล้วก็ผมต่ออะไรเงี้ย คือเราต้องดูแลดีๆจริงๆนะคะ ก็คือหลังจากที่เตยสระผมเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เตยจะเช็ดผมให้พอหมาดๆนะคะ พอแบบ พอหมาดๆไม่ได้แบบแห้งมากนะคะ เตยจะใช้เป็นตัว Recovering Balm นะคะ ตัวนี้ชื่อแบรนด์ โมเลโมนะ อันนี้ก็ ดังอยู่พอสมควรนะคะในเกาหลี แล้วก็เหมือนจะดังมากในประเทศญี่ปุ่นนะคะ คือแบรนด์นี้มันจะดังสำหรับคนที่ทำสีผม หรือคนที่มีผมเสียมากๆ หรือคนที่ผมแบบโดนสารเคมีมากๆ คือแบรนด์นี้คือแบบ ที่หนึ่งเหมือนกันในเกาหลีนะคะ ซึ่ง ตัวนี้มันจะเป็นเนื้อแบบเนื้อ balm อะค่ะ นี่เดี๋ยวเตยบีบให้ดู มันจะเป็นเนื้อ balm แบบเนี้ย ซึ่งเราอะไม่ต้องใช้เยอะเลยนะคะ ก็คือ สำหรับคนผมยาวก็บีบมาประมาณ เหรียญ10เท่าเหรียญ10ก็ใช้ได้ทั้งหัวแล้วนะคะ ก็ถือว่าหลอดนึงก็ใช้ได้นานอยู่พอสมควรเลยนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างเตยจะแปะราคาเป็นราคาวอนให้แล้วกันนะ เพราะว่าเตยซื้อในประเทศเกาหลีจริงๆ ก็เดี๋ยวเตยจะแปะ ราคาสินค้าทุกอย่างนะคะ ไว้ที่ มุมใดสักมุมหนึ่งนะคะ ก็ตัว balm เนี้ยเตยไม่ได้ใช้แค่ยี่ห้อเดียวนะคะ เตยก็จะมีใช้ของแบรนด์นี้เหมือนกันเป็นแบรนด์ของเกาหลีนะคะ เป็นแบรนด์J Soup นะคะ เป็น water pack นะ ซึ่ง คืออันจริงอะเตย ใช้ขวดใหญ่แหละ แต่ว่าด้วยความที่ครั้งนี้เตยใช้ของแบรนด์นี้ใช่ไหมคะ ก็เลยไม่มีขวดใหญ่ ก็เลยจะมีแค่ขวดเล็กเป็น simple ของที่เขาของแถมมา แต่ว่ามีเป็นไซส์เล็กมาให้ดูแล้วกัน ก็จะเป็นแบรนด์นี้นะคะ ก็ มันน่าจะกลับด้านอะ ก็เป็นตัว J นะคะ ก็ตัวนี้ก็ดีไม่แพ้กันนะคะ สองตัวนี้คือเตยว่าคุณภาพดีแล้วก็ ให้ความ นุ่มรุ่มชุ่มให้ความนุ่มลื่นสำหรับเส้นผมได้ดีพอๆกันเลย ก็คือสองแบรนด์นี้คือแบบดีมากก็แล้วแต่เตยว่าจะใช้สลับกันอะไรยังไง หรือว่าแล้วแต่โปรของ Olive Young หรือว่าที่ที่เตยไปเจอนะคะว่าอ๋อตรงนี้ถูกกว่าวันนี้ถูกกว่าอะไรเงี้ยคือ ก็แล้วแต่ ราคาที่เขาเซลล์หรือว่าที่เจอแล้วกันนะคะพอหลังจากลง balm เสร็จเรียบร้อยนะคะเตยก็จะลงเป็น oil ขั้นแรกก่อนนะคะ oil ขั้นแรกนะคืออันนี้อาจจะเป็นความที่เตยผมเสียมากๆเตยเลยลงเยอะมากๆนะคะ แต่หลายคนถ้าไม่ได้ผมเสียเท่าเตยอาจจะไม่ต้องลงเยอะขนาดนี้อาจจะขั้นข้ามตอนนี้ไปนะคะ ซึ่งเตยจะเป็นลง balm ก่อนที่จะเป่าผมรอบนึงก็คือใช้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ใช้ของ Nature Republic นะคะ ซึ่งตัวนี้เตยชอบกลิ่นมากๆแล้ว ตัวนี้มันจะไม่ได้ เนื้อมันจะไม่ได้แบบเหนียวอะค่ะ เนื้อมันจะ light มากๆเลยค่ะ เห็นไหมเห็นไหมคือเนื้อมัน light มากๆ ซึ่งมันไม่ได้เหนียวอะไรเกินไปเลย เตยก็จะใช้อันนี้ ลงจาก ต่อจากตัว balm นะคะ ก็ก่อนที่จะเป่าผมให้แห้ง ตัวนี้นะคะเตยลืมไปเมื่อสักครู่นะคะก็คือตัวนี้จะใช้หลังจากที่ อาบน้ำแล้วออกมาเนี่ยก็คือจะฉีดตัวนี้ที่เส้นผมนะคะ ก่อนจะลงพวก balm นะ ตัวนี้ก็คือแบรนด์ Aromatica นะคะ เป็น essence สำหรับดูแลรากผมโดยเฉพาะเลยนะคะ ก็ตัวนี้มันจะมี oil ผสมอยู่นิดนึงอะ่ะ ซึ่งก็ไม่ได้เยอะมากนะ แต่ว่ามันก็ พอฉีดไปแล้วนะมันจะแบบเย็นหนังศีรษะมากๆเลยนะคะ ก็มันก็จะช่วยดูแล รากเส้นผมขึ้นมาอีกนะคะ แล้วสำหรับคนที่ต่อผมนะคะสำคัญที่สุดเลยค่ะ คือการเป่าผม เราต้องเป่าให้แห้งที่สุดแบบแห้ง100%เลยค่ะ ห้ามเปียกห้ามหมาด ห้ามแบบ ใดๆทั้งสิ้นคือต้องแห้ง100%เท่านั้นเลยนะคะ เรา ซึ่ง เพราะว่าถ้ามันเปียกแล้วมันจะมีการแบบอับชื้นตรงที่ ตรงเปียที่เขาแบบมีการต่อเข้าไปเส้นผมใช่ปะบางทีอาจจะเกิดเชื้อราหรือบางทีอาจจะทำให้แบบว่าผมมันยิ่งพันกันมากขึ้นนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้สำคัญมากๆคือการ ไดร์ผมให้แห้ง100%ยิ่งตรงโคนหรือตรงปมอะไรเงี้ย ต้องแห้ง100%นะคะนี่คือสำคัญมากๆนะคะ และอีกข้อนึงของคนต่อผมนะคะ ก็คือการหวีผมนั่นเองนะคะ ก็หวีเนี่ยคือสำคัญมากๆเลยค่ะของคนต่อผม เพราะว่าไม่ทำให้ผมเนี่ยพันกัน ซึ่งตอนนี้ผมเริ่มจากลอนมาก็เริ่มจะคลายแล้วนะคะ ก็ โอเค ช่างมัน นั่นแหละ หวีเนี่ยสำคัญมากๆสำหรับคนที่ต่อผมนะ ซึ่งอย่างคลิปที่แล้วที่เตยพาไปต่อผมเนี่ย ร้านก็ได้มีการ service ในการให้หวีเล็กๆมาใช่ไหมคะ ซึ่งร้านอื่นที่เตยเคยไปต่อก็ให้หวีเป็นการ service เหมือนกัน ซึ่งนั่นแหละค่ะมันเป็นการตอบย้ำว่าคนต่อผมเนี่ยต้องหวีผมตลอดนะคะ ไม่ให้ผมมาพันกันนะ ไม่ให้ผมจริงแล้วก็ผมต่อไปพันกัน แล้วก็ให้มันแบบว่านุ่มสลวยแล้วอยู่กับเราได้ไปได้นานที่สุดนะคะ โอเค ซึ่งหวีที่เตยใช้นะก็จะเป็นแบรนด์นี้นะคะ เป็นแทงเจลแทงเกิลแทงอะไรสักอย่างนะแบรนด์นี้นะคะ ก็ใช้แบรนด์นี้นะคะ ก็ถามว่าแบรนด์นี้ทำไมจำเป็นต้องใช้ก็มาลดราคาก็เลยซื้อ แต่ถามว่าใช้อะไรก็ได้ค่ะ ใช้หวีอะไรก็ได้ ใช้หวีตามไดโซใช้หวีแค่ราคาไม่กี่บาทก็ได้ค่ะ แต่ว่าขอให้เป็นแค่ซี่แบบเนี้ย ซี่แบบเขาเรียกอะไรซี่ห่างๆก็โอเคแล้วนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะก็จะเป็นหวีแบบนี้เตยไม่รู้ว่ามันเรียกหวีอะไรค่ะ แต่ก็ทุกคนน่าจะเคยเห็นหรือเคยเจอกันแล้ว ก็คือหวีเนี่ยก็ใช้ได้ดีมากเลยนะคะ เนี่ยก็จะคอยหวีอยู่ตลอดเวลา ไม่ให้มันแบบพันกัน ให้มันแบบนุ่มสลวยอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้หวีเนี่ย อันนี้หวีนี้ก็ซื้อตามไดโซไม่ได้แพงไม่ได้อะไรเลยก็นั่นแหละค่ะ ก็สำคัญนะคะ การต่อผมคนต่อผมต้องหวีผมเยอะๆนะคะ หวีให้เป็นราพันเซลไปเลยนะคะ เฮ้ และอันดับสุดท้ายสำหรับขั้นตอนการดูแลรักษาของเตยนะคะ ก็คือพอหลังจากเป่าผมให้แห้งสุดไปแล้วแห้งแบบทั้งหัวแล้วนะคะ เตยก็จะลง oil เป็นขั้นสุดท้ายนะคะ oil ที่เตยใช้แล้วก็รักมากที่สุดก็คือตัวนี้ ก็เป็นแบรนด์เดิมนะคะมิชาเซนนะคะ เป็นแบรนด์ที่คิดว่าหลายคนก็น่าจะเคยเห็นรีวิวของเขามาเยอะมากพอสมควร อันนี้ก็ขวดที่เกือบ10แล้วเหมือนกันนะ พอๆกับตัวที่ครีมนวดผมเลย ตัวนี้คือ the best มาก อันนี้คือกลิ่นหอมแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นสำหรับคนที่ผมแห้งเสียนะคะ ซึ่งถือว่านางทำได้ดีมาก เคยนอกใจบ่อยมาก ซึ่งเรานอกใจไปใช้แบรนด์นี้ค่ะ อันนี้แบรนด์ลาอิมนะคะ ลาอิม ซึ่งเตยเห็นใน Twitter เขาบอกว่ากลิ่นมันหอมมาก กลิ่นมันหอมมากจนแบบว่าติดเสื้อติดนู่นติดนี่กินหมูกระทะแล้วก็ใช้อันเนี้ย แต่สำหรับตัวเตยเตยรู้สึกว่ากลิ่นมันหอมจริงค่ะ กลิ่นตัวนี้หอมมากๆ แต่ว่าไม่ได้ติดทนสำหรับเตยนะสำหรับเตยไม่ได้ติดทนขนาดนั้นนะคะ ก็เลย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเนื้อมัน light มากๆ เนื้อมันไม่ได้ค่อนข้างเข้มข้นจนแบบ ให้ความชุ่มชื้นขนาดนั้นนะเนื้อค่อนข้างที่จะพอๆกับตัวนี้เลยอะเนื้อมันจะ light มากๆเลยอะเตยเลยไม่ได้รู้สึก ชอบอะไรสักเท่าไหร่ แต่ก็คือถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะคะ แต่ไม่ได้แบบว่าหยิบมาใช้บ่อย จะกลายเป็นว่าหยิบมาใช้ในโอกาสที่โอเค วันนี้โอ้เพิ่มแบบกลิ่นให้มันหอมๆนิดนึง แต่มันก็กลิ่นแต่มันหอมจริง แต่มันจะไม่ได้ติดทนสำหรับเตยมากขนาดนั้นนะคะ ก็ นะคะ แต่ถามว่าคนที่ชอบก็น่าจะชอบเลยนะคะอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็รีวิวจากการใช้จริงของเตยเองนะคะ โอเค อันนี้ก็จบไปนะคะสำหรับ การดูแลรักษาเส้นผมของเตยทั้งหมดนะคะ บางตัวเตยก็จะ ก่อนต่อผมเตยก็จะใช้ตัวนี้อยู่มาตั้งนานแล้ว หรือบางตัวเตยก็จะเพิ่ง add เข้ามาตอนหลังจากที่ต่อผมเสร็จนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวเดิมนะคะ เพราะว่าเตยมีปัญหาเรื่องผมเสียมากๆเลยนะคะ ก็ หวังว่าคลิปนี้นะคะ ทุกคนจะชอบกันนะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าพูดไม่รู้เรื่องอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็ ครั้งหน้าจะพยายามพัฒนาการพูดตัวเองให้รู้เรื่องมากขึ้นนะคะ ก็ ขอให้ทุกคนชอบกันนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บาย